สวัสดีค่ะ วันนี้ Bcosmo มีข่าวดีมาบอกค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเข็นคันใหม่อยู่ นี่เลยค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับรถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน ทั้ง สอง รุ่นนี้ มาดูรุ่นแรกกันเลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นรถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน สีกรมล้อเล็ก ดับเบิลยู ซี หนึ่งสี่สองหนึ่ง ค่ะ และมาดูรุ่นนี้กันนะคะ รุ่นที่ สอง ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์สีกรมล้อใหญ่ ดับเบิลยู ซี หนึ่งสี่สองศูนย์ ทรี in วัน ตัวนี้นะคะ โดยจุดเด่นของตัวนี้นะคะ วัสดุของเขาทำจากไนลอนผสมไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งไนลอนผสมไฟเบอร์นี้นะคะ จะใช้ในหมวดของอุตสาหกรรมยานยนต์นั่นเองค่ะ และไนลอนผสมไฟเบอร์นี้นะคะ เขายังมีความแข็งแรงทนทานและยังทนความร้อนด้วยนะคะ เหมาะแก่การรับน้ำหนักอย่างมากเลยค่ะ ตัวแผ่นรองนั่งทำมาจาก พี ยู โฟม มีความยืดหยุ่นสูงนะคะ สามารถถอดออกได้เพิ่มความสะดวกในการนั่งถ่าย ใต้ที่นั่งรถเข็นมีถังพลาสติกสำหรับรองอุจจาระหรือปัสสาวะค่ะ หรือจะนำตัวรถเข็นคร่อมชักโครกก็สามารถทำได้นะคะ ที่พักแขนและที่พักเท้าสามารถพับเก็บได้ทั้งคู่เลย เพื่อความสะดวกในการลุกนั่ง หรือการสไลด์ตัวของผู้ป่วยระหว่างรถเข็นกับเตียง มาดูในส่วนของล้อตัวรถเข็นรุ่นนี้กันนะคะ โดยรถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน สีกรมทั้งสองรุ่นนี้ จุดเด่นไม่ได้มีแค่โครงสร้างเป็นวัสดุไนลอนผสมไฟเบอร์นะคะ ล้อของทั้งสองรุ่นก็มีจุดเด่นที่แตกต่างกันค่ะ รถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน สีกรมล้อเล็ก จุดเด่นของเขาจะมีล้อขนาดเล็กที่สามารถเข็นได้อย่างอิสระมากกว่า ล้อรุ่นนี้มีขนาด ห้า นิ้วค่ะ โดยการล็อกล้อสามารถล็อกได้ทั้งหมด สี่ ล้อเลย โดยที่ล้อของเขาจะหมุนได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา เหมาะกับเข็นภายในบ้านหรือพื้นเรียบค่ะ ส่วนรถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน สีกรมล้อใหญ่ จุดเด่นของเขาคือล้อใหญ่ทางด้านหลังค่ะ โดยที่ล้อใหญ่ด้านหลังขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว ถูกใส่เพิ่มเข้ามา เพื่อเป็นการตอบโจทย์เข็นภายนอกตัวบ้าน บนพื้นหญ้า พื้นปูน หรือพื้นถนนขรุขระล้อขนาด ยี่สิบสี่ นิ้ว หากไม่ใช้ก็สามารถถอดออกได้ค่ะ รถเข็นนั่งถ่ายอเนกประสงค์ Commode Wheelchair ทรี in วัน สีกรมล้อเล็กและล้อใหญ่ ทั้งสองรุ่นสามารถรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโล โดยทั้งสองรุ่นนี้สามารถใช้นั่งถ่าย ใช้อาบน้ำ และใช้คว่ำชักโครกได้ค่ะ หากใครสนใจต้องรีบกดสั่งซื้อนะคะ เพราะโปรโมชั่นลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้
หมดเขตวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ล้อเล็กเหลือเพียง แปดพันสามร้อยสามสิบ บาท ล้อใหญ่เหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองร้อย บาท หากใครสนใจสั่งซื้อสามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าร้านทั้งสองสาขา สาขาแรก Bcosmo พระรามสอง สาขาที่สอง Bcosmo รังสิต และช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย